เบาหวาน <laughs> เป็นสายเบาหวานก็ต้องเข้าร้านของหวานก่อนนะคะนี่ได้มาแล้วนะคะหน้าตาขนมหวานของเรานะคะ โอเคค่ะเราก็เดินมาถึงจุดอีกจุดหนึ่งนะคะจุดนี้น่าจะเป็นจุดที่ขายขนมขายอาหารเชิญเลยค่ะเชิญเลยค่ะเดินได้เลยค่ะ เดินได้นะคะ ค่ะเป็นจุดที่ขายขนมขายอาหารเยอะแยะมากมายเลยนะคะพอเดินมาแล้วก็จะเห็นร้านค้าเยอะแยะมาก นี่คือตื่นตามากเลยนะคะสำหรับร้านค้าน่าจะเป็นโซนอาหารหรือว่าโซนขนมโซนร้านค้าเลยตรงนี้และดิฉันก็มาเจอกับร้านขนมไทยที่เขาทำกันสดๆอยู่ตรงนี้ทำกันสดๆตรงนี้ขายกันสดๆอยู่ตรงนี้เลยนะคะเรามาดูกันนะคะสวัสดีค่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 ะขออนุญาตถ่ายนะคะอันนี้ชื่อว่าร้านอะไรคะโอ้ยมีขนมหลากหลายมากมายเลย
ขนมหวานแม่นิดค่ะ
ขนมหวานแม่นิดนะคะคุณพี่คะโซนนี้เขาเรียกโซนอะไรคะ
ตรงนี้เป็นร้านเครื่องนครค่ะ
ทุ่งนคร
เครื่องนคร
เครื่องนคร
เครื่อง
เฟื่องอ๋อเป็นโซนเฟื่องนครเป็นร้านเฟื่องนครจะรวมขนมผลไม้รวมอาหารเด็ดๆไว้ในนี้เลยแล้วร้านคุณพี่เป็นร้านขนมไทยขายอะไรบ้างคะ
มีทองหยิบทองหยอดฝอยทองเม็ดขนุนค่ะแล้วก็มีพุทราเชื่อม
อ๋ออันนี้คือเป็น signature ของเราเลยหรือว่าขายแค่นี้
ไข่แค่นี้
อันนี้ทำกันสดๆที่ร้านเลยใช่ไหมคะ ทำกันตรงนี้อ๋อนี่ไงกระทะ
ใช่ค่ะทำวันต่อวัน
วันต่อวันเลยใช่ไหมคะ สดๆนะคะขนมไทยสดๆใครอยากชิมก็มานะคะที่ ดิโอลด์สยามใช่ไหมคะดิโอลด์สยามนะครับร้านเฟื่องนครนะคะมา ชั้นหนึ่งมาที่ร้านแม่นิดนะคะร้านขนมไทยอันนี้ร้านคุณพี่เปิดกี่โมงปิดกี่โมงคะ
เปิด9 โมงค่ะปิด1 ทุ่ม
เปิด9 โมงปิด1 ทุ่มนะคะตามเวลาของห้างเลยใช่ไหมคะ ลูกค้าเยอะไหมคะวันนี้
ก็เยอะ
ทีนี้ลูกค้าก็เยอะนะมาเรื่อยๆหมดทุกวันใช่ไหมคะคุณพี่จะแนะนำขนมอะไรให้ดิฉันรับประทานไหมคะหนูชอบสายหนูเป็นสายหวานเหมือนกัน
เป็นสี่อย่างเลยไหม
อันนี้คืออะไรบ้างคะ
อันนี้มีฝอยทองค่ะมีทองหยิบเม็ดขนุนแล้วก็ทองหยอด
คือทุกอย่างอยู่ในนี้
ใช่
โอเคค่ะหนูขอหนึ่งกล่อง เอาชิมก่อนนะคะ นี่ได้มาแล้วนะคะหน้าตาขนมหวานของเรานะคะอย่าลืมนะคะร้านแม่นิดนะคะ ดิโอลด์สยามนะคะถ้ามาร้านค้าเยอะแยะมากมายเลยนะคะดิฉันไม่รู้ว่าจะเข้าร้านไหนก่อนแต่ฉันเป็นสายหวานสายเบาหวาน <laughs> เป็นสายเบาหวานก็ต้องเข้าร้านของหวานก่อนนะคะมาดิฉันจะขอชิมขนมหวานทั่วไปก็จะไม่แตกต่างกันมากเท่าไหร่หรอกเนาะคุณพี่เนาะแต่มันก็จะมีเอกลักษณ์มีรสชาติมีกลิ่นนะคะของร้านนั้นอยู่อันนี้เป็นทองหยิบนะคะ นี่นะคะ พูดไปน้ำลายไหล สวยมากนะคะโอเค หวานหวานมันหอมหอมค่ะคุณผู้ชม ร้านเขา ร้านคุณพี่จะ มันจะไม่เหมือนร้านอื่นเนาะร้านอื่นมันจะเคี้ยวแล้วน้ำเยอะอะ
อันนี้ก็บีบน้ำทำไม่หวานมาก
ทำให้ไม่หวานมากจะบีบออกด้วยให้มารับประทานง่ายนั่นเองนะคะดีเหมือนกันนะคะถ้างั้นวันนี้ดิฉันขอเป็น เอาทุกอย่างเลยอย่างละกล่องได้ไหมคะ
ได้
โอเคกล่องนี้ด้วย หอมมากเดี๋ยวเราไปดูเดี๋ยวคุณพี่เตรียมให้หนูเลยนะคะขออนุญาตไปดูฝั่งทำจะไปดูฝั่งทำนะคะอย่างที่บอกว่าร้านนี้เขาทำกันสดๆตรงนี้เลยนะคะมาดูทางนี้ค่ะ นี่นะคะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะมาจากรายการสายด่วน
สวัสดีครับ
ชวนแดกนะคะขออนุญาตมาดูวิธีขั้นตอนการทำหน่อยนะคะ
ครับ
อันนี้คุณพี่กำลังทำอะไรอยู่คะ
ฝอยทองครับ
ฝอยทองนะคะ
ครับผม
ทำการสดๆตรงนี้เลยแล้วก็เสิร์ฟแล้วก็ขายตรงนั้น
ใช่ครับ
นะคะก็บอกแล้วว่าสดจริงๆนี่คือวิธีทำฝอยทองนะคะเผื่อใครยังไม่รู้นะกระทะที่ใช้นี่เป็นกระทะทองเหลืองอันนี้คือน้ำตาลใช่ไหมคะ
ไม่ใช่ครับน้ำเชื่อมครับ
เป็นน้ำเชื่อม นี่เราก็ร่อน
ใช่ครับ
เมื่อกี้คุณพี่ทำอะไรคะ
อะไรนะครับ
เมื่อกี้คุณพี่ทำอะไรร่อนตัวฝอยทองใช่ไหมคะลงไปอ๋อเป็นไข่แดง
เป็นไข่แดงครับ ใช่ครับ
อ๋อร่อนใส่น้ำเชื่อมมันก็จะเป็นรสชาติหวานอ๋ออย่างนี้นี่เองนะคะ
ในกระบอกจะมีรูอยู่สองรู ให้ไข่แดงมันไหลออกจากรู
อ๋อ
มันก็จะลงมาเป็นเส้นครับ
อ๋อแล้วก็ต้มในนี้ให้สุกคุณพี่รู้ได้ไงว่ามันสุกอะครับ
มันเป็นเส้นบางๆลงไปมันลงไปในน้ำเดือดๆมันก็สุกแล้วครับ
อ๋อค่ะเพราะมันจับตัวกันเป็นเส้นใช่ไหม
ใช่ครับเนี่ยครับมันจะเป็นอย่างเงี้ยเนี่ย
คุณพี่ทำเยอะไหมคะวันหนึ่ง
แล้วเราก็ลง วันหนึ่งก็300แผ่
300 แผ่น
300 400
โอ้โหนั่งทำกันทั้งวันเลยก็ว่าได้คือคุณพี่จะมีหน้าที่ทำแค่ฝอยทองอย่างนี้
ครับ ก็สลับกันได้ครับ
สลับกันได้อ๋อส่วนนั้นจะเป็นทองหยอด
ใช่ครับ ทองหยอดครับ
อ่า นี่นะคะร้านเขาทำกันสดๆเลยนะคะอย่างที่บอกร้านแม่นิดใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ร้านแม่นิดนะคะโซนเฟื่องนครร้านเฟื่องนคร
ใช่ครับ
มาลองชิมกันได้มาลองสรรหาได้ที่นี่มีทั้งเป็นทั้งของฝากเป็นทั้งอาหารกินเลยเนาะคุณพี่เนาะร้านค้าเยอะแยะมากมายนะคะ
ใช่ครับ มีหลายแบบ
มาที่นี่ก็คือจบทั้งของฝากของรับประทานเลยนะคะสำหรับใครที่จะเดินทางไม่นึกไม่ออกว่าจะเอาอะไรไปฝากนะคะก็ลองมาที่นี่ได้นะคะเฟื่องนครค่ะ นี่ทำสดๆตักกันสดๆนะคะฝอยทอง นี่นะคะทำออกมาจากตรงนั้นก็ตรงนี้ก็เป็นฝ่ายขายนะคะมีฝ่ายผลิตฝ่ายขายฝ่ายการตลาดครบนะคะ เท่าไหร่คะ
นี่200
คิด200พอขอบคุณค่ะปกติมันกล่องเท่าไหร่คะคุณพี่
อันนี้จะ50ค่ะแล้วเป็นทองหยิบกับฝอยทอง
อ๋อนี่50ทองหยิบฝอยทอง60ขอบคุณมากนะคะค่ะลองมาชิมกันนะคะร้านขนมไทยแม่นิดนะคะมีแต่ของอร่อยอร่อยให้เลือกซื้อกันเลยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากนะคะคุณพี่ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ไปเราไปร้านอื่นต่อค่ะ